โอ้ อาหารเด้อ ดูครับ อาหารจืด อาหารปิ้งนะ อาหารปิ้ง อาหารทอดนะครับ ดูครับทุกคน สุดยอดเลย อาหารนะทุกคนนะครับ ขายอาหารพร้อมอยู่ด้านลุ่มนะ เป็นสนามเล่นนะครับ สนามเล่นนะ โอ้ อาหารเลย ปลาหมึกเว้ย ดูครับ ปลาหมึก ปลาหมึกทุกคน ดูครับ มันเป็นตาแซ่บเลยเนาะ ก็อาหารทะเลเลยครับทุกคน มีปู ปูทะเล กุ้งทะเล หอย มีหอย หอยแครงทุกคน โอ้ ดูครับ เมนู ราคาเมนูนะทุกคนนะ 50,000 20,000 30,000 25,000 โอ้ ไข่ลูกดิ โย่ ป้า อาหารทะเลทุกคน ปู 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 ปูทะเลนะ ปูหนีบอีปินะทุกคนนะ <laughs> ดูครับ อาหารทะเลนะ อาหารปิ้งต่างๆ นะทุกคน ก็ดู ปลาหมึก เป็นตาแซ่บเลยเว้ย เป็นสนามเด็กเล่นนะ ชิงช้า เอิ้นชิงช้า ชิงช้างนะ ชิงช้าง ภาษาลาวเอิ้นชิงช้าง ไม่รู้ว่าที่ไทยเอิ้นหยัง เขาขายอาหารพร้อมนะครับ มีบ่อนเล่นพร้อมนะ เป็นเขตอาหารนะตัวนี้ สาวมาซื้ออาหารนะทุกคน